Suzuki XL7 ปี 2022 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สู่คนครับ FC ชัยประสิทธิ์ออโต้ YouTube Channel ช่องชัยประสิทธิ์ ขอพาคุณลูกค้ามาชมรีวิวการติดตั้งพรม 5D เกรดพรีเมียมพัดหนังไมโครไฟเบอร์แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์ใน Suzuki XL7 ปี 2022 กราบเรียนคุณลูกค้านะครับลูกค้าท่านนี้เพิ่นเบิ่งในสื่อมาแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้สั่งทางออนไลน์เด้อ อยากเห็นของจริงครับขับรถมาที่ร้านครับผม ขับรถมาที่ร้านเพื่อจะได้ดูว่าหนังมันเห็นบอกว่ามี3เกรด4เกรดหนังมันเป็นยังไง ก็ขับรถเข้ามาดูครับพอดูเสร็จปุ๊บผมก็เอาตัวอย่าง ชิ้นงานแต่ละเกรดแต่ละเกรดให้ลูกค้าดูคุณลูกค้าเชื่อผมไหมว่า ทุกเกรดที่ดู แกวางหมดเลยพอได้จับงานตัวนี้ตัวงานตัวที่ผมขายดีที่สุดเนี่ย นะครับ ตัวอย่างตัวอื่นวางหมดเลยบอกพี่เอาตัวนี้แหละ อ่ะ พี่เอาตัวนี้แหละ พี่รู้แล้วว่าทำไมเราถึงบอกว่าอยากให้เข้ามาที่ร้านเพื่อดูชิ้นงานก่อนตัดสินใจสั่งซื้อพี่เข้าใจแล้ว ว่ามันแตกต่างกันเยอะมาก มันมีอะไรที่แตกต่างกันจริงๆลูกค้านะครับถ้าลูกค้าเน้นคุณภาพงานอยากได้งานดีๆเนาะ อยากได้วัสดุดีๆอยากได้เกรดที่ดีจริงๆซื้อแล้วใช้กันไปเลย 5-6 ปีไม่ต้องเสี่ยงกับงานที่ไม่ได้คุณภาพไม่ต้องเสี่ยงกับหนังที่ได้ไม่ต้องเสี่ยงกับ วัสดุที่เราได้รับ นะครับเข้ามาครับลูกค้า นะเข้ามาเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลามาแต่อยากจะสั่งมั่นใจว่า ของผมดีแน่นอน สั่งซื้อได้เลยครับไม่ผิดหวังคือสั่งซื้อกับผมสิ่งหนึ่งที่ผมจะกราบเรียนคุณลูกค้าคือไม่ต้องเสี่ยงครับว่า งานที่ได้ไม่ดีไม่มีคุณภาพนะฮะเพราะว่าของผมเน้นคุณภาพงานไม่ใช่เน้นขี้โม้ เนี่ยลูกค้าเบิ่งดูนี่ อันนี้ไตเบาะด้วยครับ Suzuki XL7 นะครับผมดูครับ นะฮะของเราใช้เครื่องสแกนแบบระบบ 5D จึงเป็นที่มาของคำว่าพรม 5D นะครับส่วน 6D 7D 8D นั้นก็แล้วแต่ใครจะไปตั้งชื่อเอาแต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะคำว่า 5D เนี่ยมันมาจากตัวพรมตัวนี้เนี่ยมันมาจากเครื่องสแกนแบบระบบ 5D นะครับง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยครับลูกค้านะครับบางคนก็ไปตั้งเป็น 6D 7D 8D เพราะว่ายิ่งตัวเลขเยอะก็ดูเหมือนว่าของตัวเองดีกว่านะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะที่มาของพรมตัวนี้คือเครื่องสแกนแบบระบบ 5D แล้วกราบเรียนคุณลูกค้าอย่างหนึ่งคือของเรานะ ของผมเนี่ยครับผมตัดเย็บในเมืองไทยใส่แบบใส่ pattern ในเมืองไทยวัดรถในเมืองไทยครับบ่แม่นแบบเพื่อนบ้าน เนาะหลายหลายร้านหลายหลายโรงงานนะครับบางทีแบบมาจากเพื่อนบ้าน นะครับแต่ของผมวัดแบบในเมืองไทยสแกนแบบในเมืองไทยตัดเย็บในเมืองไทยครับคุณลูกค้าด้านคนขับนะฮะตัวใยกุชชี่ของเราจะใช้เป็นใยเฟอร์เมดอย่างดีไม่ใช้ยางเพราะว่าบางทีเท้าเราเหยียบน้ำรองเท้าเราเหยียบน้ำถ้าเป็นยางมันจะลื่นเนาะลูกค้าเนาะบางคนขับรองเท้าถอดรองเท้าขับรถเนี่ยบางทีไอ้เหงื่อมันออกเท้าเนาะครับผมบัดนี้มันไปถือยางมันก็สิลื่นๆเนาะแต่ว่าของผมใส่เป็นใยเฟอร์เมดครับทั้งหนาทั้งนุ่ม บ่เจ็บเท้าครับลูกค้าบอกยังไงก็บ่เจ็บตีนนะครับผมเวลาบ่เจ็บส่วนตีนนะครับเวลาเฮา ขับรถนะครับผมเนาะนุ่ม นะครับไม่ใช้ยางไม่ใช้สแตนเลสนะครับด้านคนขับก็จะเป็น ซิลิโคนอย่างดีนะครับอัดด้วยความร้อนเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันกับ พรมหนังไม่หลุดไม่ล่อน นะครับโดยเฉพาะตัวแผ่นรองกันรองเท้านะครับที่ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าจะถามผมและอันนี้มันหลุดไหมมันหลุดออกจากกันไหมมันแยกกันไหมเวลาใช้งานไป กราบเรียนไม่ครับ กราบเรียนไม่ครับคุณลูกค้าเพราะว่าของเราใช้ความร้อนอัดเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับพรมหนังไม่ใช่แบบลอกกาวแล้วแปะเนาะ เอาเป็นว่า1ไอ้ด้านคนขับทำไมเราต้องใช้แผ่นยางซิลิโคนแท้ทำไมเราต้องใช้ใยเฟอร์เมด1ไม่เจ็บเท้า2ไม่ลื่น นะฮะจะไม่เหมือนงานที่เป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นยาง นะครับคุณลูกค้านี่คือเหตุผลว่าเป็นหยังเฮาต้องใส่แบบจังสี่ นะครับเป็นหยังเฮาจะต้องเอาแบบนี้นั่นแหละครับคือเหตุผลครับลูกค้าครับ เนาะใครสนใจอยากจะได้งานดีที่คุณภาพไม่ใช่ปากพ่อค้าโม้นะครับคุณภาพอยู่ที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าโม้กราบเรียนเชิญครับโปรโมชั่นใยดักฝุ่น3แถวยังมีอยู่นะครับ นะผมอยากจัดไปตลอดละครับเพราะว่าผมใส่เพราะผมขายใยดอกฝุ่น3แถวแล้วผมขายได้ ลูกค้าชอบ เนาะผมก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเนาะส่วนตัวนั้นฮาเวลโจไลออนไอ้ ฮาเวล H6 ว่าซั่นวะ เนาะพี่น้องเนาะอ่ะรับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดถือใจกดแชร์ให้กับร้านน้อยๆเบิ่งเอารถครับคนถือใจคนติดตามยังบ่ได้ถึง1,000คนอยู่ครับลูกค้าจังใดก็รบกวนในเด้อซอยกดถือใจคอยซอยกดติดตามให้แน่สงสาร ช่อง YouTube ช่องน้อยๆแทบสิบ่มีคนติดตามเนาะจังไหนฝากเนี่ยเด้อครับผมกดติดตามให้ได้เด้อครับเด้อพอได้เงินค่ะไอ้ซื้อนมให้ลูกกินครับผมจังใดก็ฝากในเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม